ราชินีที่สวยที่สุดในโลก Boa Hancock เป็นผู้มีพลังผล ละไม้ปีศาจเมโรเมโร ผลนี้คือผลตกหลุมรัก เป็นมนุษย์ที่น่าหลงใหลที่สุดในโลก สวัสดีครับผม วันนี้ ITOY STUDIO ภูมิใจเสนอ Boa Hancock ครับผม ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับฮูซ่านะครับผม ก็ นี้นะครับผมเป็น คิวของ Boa Hancock อีกครั้งนะครับผมสาวสวยของเรานะครับผมตัวนี้นะครับผมอันนี้เป็นรอยนะครับแต่ว่าผมมาเช็ดให้แล้วนะครับตรงผ้าคลุมตัวนี้นะครับ อันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าเป็นงานมือสองนะครับผมแล้วก็ไม่มีกล่องนะครับผมแต่ว่าตัวอย่างกล่องก็คือตัวที่ภาพทางด้านขวามือนี่นะครับผมถ้าเป็นงานมือหนึ่งนะครับผมอันนี้นะครับเราเรียกว่างาน SQ นะครับผมตัวนี้นะครับผมก็คือเป็นงานที่มี Quality ที่สวยงามมากนะครับ Special Quality นะครับอันนี้นะครับก็อันนี้ครับตัวโบอาก็จะตัวใหญ่เลยนะครับผมก็จะตัวใหญ่กว่า โมเดล ปกติทั่วไปนะครับผมซึ่งถ้าในเนื้อเรื่องเนี่ยนะครับผมเธอมีความสูงถึง 191 เซนติเมตรนะครับผมเป็น ผู้หญิงที่สูงนะครับผมแล้วก็สวยนะครับผมต้องบอกแล้วก็ หน้าอกหน้าใจนะครับก็ใหญ่ด้วยนะครับผมต้องบอกว่าเขาวาดออกมาได้สวยจริงๆนะครับผมแล้วก็ ชายใดนะครับผมที่นะครับ ได้พบเจอกับเธอนะครับผมจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะครับผมก็จะโดนนะครับผลปีศาจของเธอนะครับผมก็คือผล ตกหลุมรักนะครับผมเลิฟเข้าไปนะครับผมก็จะ กลายเป็น หินทันทีเลยนะครับผม และที่ผมกำลังจับอยู่นี้นะผมก็คือเจ้างูพิซซ่าลอมนะครับผมซึ่งเป็นงูคู่ใจของแฮนค็อกนะครับผมซึ่ง มันมีพิษร้ายแรงนะครับผมแม้แต่เจ้าแห่งท้องทะเลนะครับผมถ้าโดนพิษของซาลอมเข้าไปก็จะ เสียชีวิตนะครับผมก็จะตายนะครับผมว่าพิษมันร้ายแรงมากนะครับผมเจ้าซาลอมเนี่ยนะครับผมซึ่งอยู่กับแฮนค็อกมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วนะครับผมซึ่งนะครับเจ้าซาลอมเนี่ยนะครับผมถ้าเป็นโมเดลจริงๆเนี่ยนะครับหรือว่าในการ์ตูนเนี่ยมันก็จะมีลิ้นนะครับออกมานะครับผมแต่ว่าอันนี้เป็นงานมือสองโมเดลนะครับผมแล้วลิ้นมันนะครับผมก็หายไปนะครับผมก็คืออุปกรณ์ไม่ครบนะครับผมและนะครับเจ้าซาลอมนะครับค่อนข้างที่จะประกอบยากนะครับผมถ้าใครได้ โมเดล เหมือนกับได้โมเดลมือสองมาเนี่ยนะครับผมส่วนใหญ่แล้วนะครับผมเขาก็จะเหมือนกับแยกชิ้นส่วนมาให้แบบนี้นะครับผมแล้วเราก็ต้องมาประกอบเองนะครับผมซึ่งผมได้มาตอนแรกนะครับผมก็ต้องแบบเสียเวลานะครับผมมาเปิดดูนะครับว่าเอ๊ะมัน ประกอบยังไงนะท่าทางของแฮนค็อกเนี่ยนะครับถ้าโพสท่านี้นะครับผมเจ้าซาลอมจะพันรอบตัวเธอแบบไหนนะครับผมนะฮะแล้วก็ตัวฐานนะครับเนี่ยตัวนี้เป็นงานมือสองแต่ว่ามีฐานสีดำตัวนี้ครับผมซึ่งส่วนใหญ่แล้วครับที่งานมือสองมาที่ผมเห็นหลายตัวแล้วนะครับผมหรือแม้แต่ ตัวนึงที่ผมมีอยู่เนี่ยนะครับผมก็ไม่มีฐานนะครับผมแต่ว่าคือถึงจะไม่มีฐานแต่มันก็สามารถที่จะ เรียกอะไรล่ะตั้งได้นะครับผมตั้งได้แต่ว่าถ้ามีฐานเนี่ยมันก็จะทำให้ มั่นคงยิ่งขึ้นเนาะนะครับผมนี่นะครับอันนี้ผมถอดออกให้ดูนะครับผมว่าตัวแฮนค็อกนะครับผมก็คือจะสามารถแยกชิ้นส่วนได้2ส่วนนะครับผมก็คือส่วนบนกับส่วนล่างนะครับผมแล้วก็ตัวฐานก็จะประกอบกับตรงรองเท้าส้นสูงของเธอนะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะเป็นชุดเก่งของเธอเลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับโบอาแฮนค็อก ซึ่งเป็นสาวงามราชินีที่สวยที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับผมนะครับท่าโพสของเธอนี่ก็เหลือกินเลยครับผมถ้า ชายใดเจอเธอเข้าไปนะครับผมถ้า จิตใจไม่แข็งแกร่งพอนะครับผมก็จะเจอพลังของเธอนะผมซึ่งเป็นพลังจากผลไม้ปีศาจ love ๆนะครับผมทำให้ตกหลุมรัก แล้วก็จะกลายเป็นหินไปนะครับผม ส่วนตัวนี้เป็นผ้าคลุมนะครับผมแต่ว่าผ้าคลุมเนี่ยนะครับผมก็ทำความสะอาดไปแล้วนะครับผมซึ่งก็เช็ดออกนะครับผมโดย น้ำยาที่ทำความสะอาดพวกโมเดลโดยเฉพาะเลยนะครับผมทำความสะอาดให้แล้วนะครับคือถ้าใครสนใจนะครับผมก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับผมว่า ตัวนี้มันไม่มีกล่องนะครับผมเป็นงานมือสองนะครับแล้วก็เจ้าซาลอมนะครับลิ้นหักนะครับลิ้นหายนะครับผมไม่มีลิ้นนะครับแต่ว่า อย่างอื่นเนี่ยยังอยู่ครบหมดเลยนะครับยกเว้นลิ้นของซาลอมอย่างเดียวนะครับผมซึ่งแนะนำนะครับผมถ้าใครเจองานมือสองนะครับผม ถ้ามีฐานนะครับผมแล้วก็มีซาลอมนะครับที่ลิ้นครบเนี่ยครับลิ้นอยู่ครบเนี่ยครับผมแนะนำเลยนะครับผมว่าให้ นะครับให้ เก็บเลยนะครับผมคือแบบไม่ต้องคิดมากเลยครับผมก็คือเก็บไว้ได้เลยนะครับหรือถ้าเป็นงานมือหนึ่งนะครับผมถ้า ราคา ประมาณ800บาทหรืออะไรอย่างเงี้ยเรียกว่า900นะครับผมก็คือแบบจัดเลยครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นงานแรนะผมถือว่าตัวนี้เป็นงานแรเลยนะครับผมก็ ถ้ามีกล่องนะครับมือหนึ่งเนี่ย บางครั้งนะครับผมแล้วแต่นะครับผมคนขายเนาะอย่างนี้ ก็ บางทีผมก็เจอกล่องเป็นพันเลยนะครับผมหรือจริงๆมันก็ราคาประมาณนั้นนะครับผมแต่ตอนที่ผม เห็นครั้งแรกๆเนี่ยมันก็ราคาที่ออกมาประมาณ 800 900 ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่ามันกลายเป็น งานแรไปแล้วนะครับผมสำหรับ Boa Hancock ตัวนี้นะครับผมซึ่ง แม้แต่สมมติว่าไม่ครบเนี่ยนะครับผมก็ราคามันก็ประมาณ 400-500 แล้วนะครับผมถ้าแบบ สมบูรณ์นะครับผมแบบเจ้าตัวนี้นะครับผมก็นะครับก็แล้วแต่นะครับผมว่าใครไปเจอสภาพแบบไหนนะครับ ตรงนี้ผมก็จะประกอบเจ้าซาลอมให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่นะครับผมก็สามารถที่อยู่ตามผมนี้เลยได้เลยนะครับผมและขอบคุณสำหรับคนที่รับชมคลิปนี้นะครับผมถ้าท่านถูกใจนะผมก็กดไลค์นะครับผมให้เป็นกำลังใจคนทำนะครับ และผมจะได้เอามาให้ดูอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ